สวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องของเครื่องฟอกอากาศชาร์ปพลาสม่าคลัสเตอร์นะครับรุ่น KI E หกสิบ นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าอากาศในปัจจุบันนะครับกับคุณภาพชีวิตของคนเรานั้นเนี่ยย่อมมีผลกระทบกันอย่างมากๆเพราะว่าอากาศนะครับมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำให้เกิดมลภาวะของอากาศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับอากาศจากภายนอกอาคารนะครับซึ่งเราจะเห็นนะครับว่ามีมลภาวะเกิดขึ้นมากมายเพราะมันมีสิ่งปนเปื้อนที่มาจากฝุ่นละอองนะครับขนาดเล็กนะครับละอองเกสรดอกไม้ควันบุหรี่นะครับหรือว่าควันจากท่อไอเสียรถยนต์นะครับนอกจากนั้นก็จะเป็นพวกเชื้อโรคต่างๆเช่นเชื้อแบคทีเรียเชื้อราเชื้อไวรัสนะครับรวมไปจนถึงพวกขนสัตว์แล้วก็สารกัมมันตรังสีเรดอนนะครับ ก๊าซไอเสียนะครับที่ออกมาจากท่อรถยนต์นะครับอาจจะเป็นก๊าซไฮโดรคาร์บอนนะครับก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ไฮโดรเจนออกไซด์นะครับหรือว่าเขม่าคาร์บอนรวมไปจนถึงซัลเฟอร์ไดออกไซด์ก๊าซเหล่านี้นะครับเมื่อเราได้รับเข้าไปในปริมาณมากก็จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเรานะครับ นอกจากนั้นนะครับพวกควันพิษนะครับจากไฟไหม้ป่านะครับหรือจากการเผาขยะก็จะสร้างมลภาวะของอากาศภายนอกให้กับเราเช่นเดียวกัน นอกจาก มลภาวะของอากาศที่เกิดขึ้นภายนอกอาคารแล้วเนี่ยนะครับภายในอาคารนะครับเราก็อาจจะเจอปัญหาเรื่องของขนสัตว์หรือว่าสะเก็ดผิวหนังของสัตว์เลี้ยงนะครับที่จะทำให้หลายๆคนนะครับก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้นะครับหรือละอองเกสรดอกไม้นะครับที่จะกระตุ้นให้เกิดโรคภูมิแพ้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยภายในอาคารก็อาจจะมีเรื่องของกลิ่นอาหารนะครับกลิ่นจากท่อน้ำทิ้งในห้องน้ำนะครับหรือว่าในบริเวณที่มีความอับชื้นภายในบ้านของเรานะครับก็จะทำให้เกิดกลิ่นเกิดสภาพของอากาศที่เราอาจจะรู้สึกรำคาญแล้วก็ ทำให้เราหายใจไม่สะดวกนะครับ รวมไปจนถึงนะครับการใช้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับทำให้มีเศษผงฝุ่นนะครับที่มาจากพวกเส้นใยหมอนนะครับพรมนะครับหรือผ้าหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ภายในบ้านของเราก็สร้างปัญหาของอากาศภายในอาคารของเราหรือภายในบ้านของเราด้วยนะครับ ฝุ่นละอองเส้นใยผ้าหรือพรมนะครับหรือฝุ่นจากของเล่นเด็กเหล่านี้ก็จะส่งผลกระทบต่อเด็กเล็กๆนะครับหรือว่าคนอื่นๆที่อยู่ภายในบ้านของเราเช่นเดียวกันนะครับ และแน่นอนนะครับเรื่องราวของไรฝุ่นนะครับที่ก่อให้เกิดสารก่อภูมิแพ้เกิดขึ้นนะครับก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่มีผลกระทบต่อสุขภาพของเรารวมไปจนถึงเชื้อรานะครับ และนอกจากนั้นนะครับ พวกเชื้อโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียเชื้อราและโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเชื้อไวรัสนะครับก็จะเป็นสิ่งที่มีผลกระทบต่อสุขภาพของเราหรือคุณภาพชีวิตของเราเช่นในช่วงที่มีไข้หวัดใหญ่ระบาดนะครับ เอช วัน เอ็น วัน หรือ เอช ไฟว์ เอ็น วัน นะครับก็จะมีผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของเราและคนที่เรารักในครอบครัวของเราด้วยเช่นเดียวกัน อากาศนะครับภายในอาคารหรือภายในบ้านนะครับเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเราจะใช้ชีวิตอยู่ภายในอาคารเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเราใช้ชีวิตอยู่ภายนอกอาคารเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับอากาศภายในอาคารหรือภายในบ้านเนี่ยนะครับจะมีสิ่งปนเปื้อนเนี่ยได้สูงกว่าภายนอกอาคารถึง สิบ เท่านะครับในสภาวะที่เราเจอนะครับสภาพของอากาศหรือมลภาวะภายนอกอาคารนะครับ มากขึ้นนะครับก็ย่อมทำให้คุณภาพของอากาศภายในอาคารเนี่ยยิ่งมีสิ่งปนเปื้อนสูงมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าอากาศภายในอาคารเนี่ยโอกาสในการที่จะหมุนเวียนนะครับเปลี่ยนอากาศเนี่ยมันก็จะน้อยกว่าที่อยู่ภายนอกอาคารนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องให้ความสำคัญอย่างมากกับอากาศที่เราใช้ชีวิตอยู่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือภายในอาคารหรือภายในบ้านของเรานั่นเองนะครับ วันนี้นะครับก็จะพูดถึงคุณสมบัติของเครื่องฟอกอากาศชาร์ปพลาสม่าคลัสเตอร์รุ่น เค ไอ อี หกสิบ นะครับเป็นรุ่นที่บริษัทชาร์ปนะครับได้ทำการ คิดค้นแล้วก็ผลิตนะครับพัฒนาขึ้นมานะครับเพื่อที่ให้เป็นเครื่องฟอกอากาศที่มีคุณภาพสูงนะครับแล้วก็ ผลิตขึ้นนะครับนำเข้ามานะครับสำหรับเอมตาโดยเฉพาะเลยเรียกได้ว่า exclusively สำหรับเอมตานะครับ การคิดค้นนะครับแล้วก็พัฒนานะครับเครื่องฟอกอากาศชาร์ปพลาสม่าคลัสเตอร์รุ่น เค ไอ อี หกสิบ นะครับได้รับการพิสูจน์นะครับแล้วก็ได้รับการรับรองจาก สิบสี่ สถาบันชั้นชั้นนำของโลกเลยทีเดียวนะครับ ประสิทธิภาพในการทำงานนะครับของเครื่องฟอกอากาศชาร์ปพลาสม่าคลัสเตอร์รุ่น เค ไอ อี หกสิบ นะครับประกอบไปด้วย สาม ส่วนสำคัญเลยก็คือ สาม เทคโนโลยี นั่นก็คือ หนึ่ง เลยก็คือเรื่องของระบบแผ่นกรอง สาม ชั้นนะครับ สอง ก็คือเรื่องของระบบนะครับพลาสม่าคลัสเตอร์นะครับและ สาม ก็คือระบบการขับไอน้ำนะครับก็จะสามารถในมีความสามารถในการกำจัดฝุ่นนะครับการกำจัดเชื้อโรคแล้วก็กำจัดกลิ่นนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แผ่นกรองชั้นแรกนะครับของเครื่องฟอกอากาศชาร์ปพลาสม่าคลัสเตอร์รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นแผ่นกรองที่ช่วยในการดักจับฝุ่นขนาดเล็กนะครับที่เราอาจจะมองไม่เห็นนะครับแล้วก็ทำให้ไม่ให้ฝุ่นเหล่านี้เนี่ยเข้าไปภายในตัวเครื่องนะครับและแผ่นกรองชนิดนี้เนี่ยนะครับก็จะสามารถถอดล้างได้นะครับ แผ่นกรอง ชั้นที่สองนะครับเรียกว่าแผ่นกรองคาร์บอนกำมันนะครับแผ่นกรองนี้จะมีประสิทธิภาพสูงในการดูดซับกลิ่นนะครับสกปรกต่างๆกลิ่นอับชื้นต่างๆนะครับได้ดีกว่าแผ่นกรองคาร์บอนทั่วๆไปเนี่ยถึงสามเท่าเลยทีเดียวนะครับ แผ่นกรองชั้นที่สามนะครับเรียกว่าแผ่นกรองเฮปปานะครับเป็นแผ่นกรองที่มีคุณภาพสูงในการกำจัดฝุ่นละอองที่มีขนาด ศูนย์จุดสาม ไมครอนได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับและสิ่งสำคัญเลยก็คือแผ่นกรองเฮปปารุ่นนี้นะครับเป็นแผ่นกรองที่มีอายุการใช้งานยาวนานถึง สิบ ปี คุณไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรองทุกปีนะครับ ประสิทธิภาพของแผ่นกรองทั้งสามชั้นเนี่ยจะเห็นเลยว่าแผ่นกรองเฮปป้าอย่างที่ได้กล่าวแล้วนะครับมีอายุการใช้งานถึงสิบปีนะครับแผ่นกรองกลิ่นนะครับก็มีอายุการใช้งานถึงสิบปีนะครับเรียกได้ว่าเป็น ประสิทธิภาพนะครับที่ทำให้เราไม่ต้องเปลี่ยนแผ่นกรองทุกๆปีนะครับส่วนแผ่นกรองหยาบที่เป็น pre-filter เนี่ยสามารถถอดล้างได้เลยนะครับ เทคโนโลยีที่สองในเครื่องฟอกอากาศชาร์ปพลาสม่าคลัสเตอร์รุ่น KI E หกสิบ ก็คือประสิทธิภาพของพลาสม่าคลัสเตอร์นะครับที่นะครับได้รับการคิดค้นแล้วก็จดสิทธิบัตรเป็นของชาร์ปนะครับแต่เพียงผู้เดียวนะครับ อนุภาคพลาสม่าคลัสเตอร์นะครับก็คืออนุภาคไฟฟ้าประจุบวกและก็ประจุลบนะครับที่มีการรวมตัวกันเป็นอนุภาคที่เราเรียกว่าไฮดรอกซิลนะครับแล้วก็จะไปจับกับไฮโดรเจนที่อยู่บนผนังของเซลล์เชื้อโรคนั่นเองนะครับก็จะดึง ให้ไฮโดรเจนเนี่ยออกมานะครับผนังเซลล์ของเชื้อโรคก็จะสลายตัวก็จะทำให้ผนังก็จะทำให้เชื้อโรคนั้นเนี่ยนะตายไปนั่นเองนะครับส่วนไฮดรอกซิลนะครับก็จะรวมกับไฮโดรเจนกลายเป็นน้ำนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่านี่คืออนุภาคพลาสมาคลัสเตอร์ที่มีทั้งประสิทธิภาพที่โดดเด่นในการฆ่าเชื้อโรคนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยสูงนะครับ
ด้วยเทคโนโลยีพลาสมาคลัสเตอร์ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของชาร์ป สามารถฆ่าเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา รวมถึงทำลายสารก่อภูมิแพ้จากไรฝุ่น และการกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ อนุภาคไฮดรอกซิลจะถูกยิงออกมาเพื่อจับกับอนุภาคไฮโดรเจนบนผนังเซลล์ของเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย และเชื้อรา ทำให้ผนังเซลล์แตกและเชื้อโรคตาย เมื่อไฮดรอกซิลรวมตัวกับไฮโดรเจนก็จะกลายเป็นน้ำในอากาศตามปกติ
อนุภาคพลาสมาคลัสเตอร์ของเครื่องฟอกอากาศชาร์ปพลาสมาคลัสเตอร์รุ่น KI E หกสิบ นะครับมีความเข้มข้นของอนุภาคนะครับสูงถึง สองหมื่นห้าพัน ไอออนต่อลูกบาศก์เซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับ ประสิทธิภาพของพลาสมาคลัสเตอร์ในการฆ่าเชื้อไวรัสในอากาศได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใน สิบ นาทีนะครับจากการทดลองโดยกราฟนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่านะครับเราใช้พลาสมาคลัสเตอร์เพียงแค่ เจ็ดพัน ไอออนต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับก็สามารถฆ่าเชื้อได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบ นาทีนะครับแต่อย่าลืมนะครับรุ่นที่เรากำลังคุยกันอยู่นี้เนี่ยนะครับมีอนุภาคที่เข้มข้นสูงถึง สองหมื่นห้าพัน ไอออนต่อลูกบาศก์เซนติเมตรเลยทีเดียว พลาสมาคลัสเตอร์จะฆ่าเชื้อราในอากาศได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใน สิบ นาทีนะครับจากผลการทดลองนี้นะครับใช้อนุภาค ที่มีความเข้มข้นเพียง สามพัน ไอออนต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับก็สามารถฆ่าเชื้อราใน สิบ นาทีได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อย่างที่บอกนะครับ พลาสมาคลัสเตอร์ รุ่น KI E หกสิบ นะครับมีอนุภาคพลาสมาคลัสเตอร์สูงถึง สองหมื่นห้าพัน ไอออนต่อลูกบาศก์เซนติเมตรเลยทีเดียว นอกจากนั้นนะครับ พลาสมาคลัสเตอร์จะสลายสารก่อภูมิแพ้ที่เกิดจากไรฝุ่นในอากาศได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากภาพนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนในรูปกราฟนะครับว่าเราใช้อนุภาคไอออนนะครับ พลาสมาคลัสเตอร์เนี่ยเพียงแค่ สามพัน ไอออนต่อลูกบาศก์เซนติเมตรก็สามารถกำจัดนะครับหรือสลายสารก่อภูมิแพ้จากไรฝุ่นในอากาศได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าวันนี้นะครับเราใช้เครื่องฟอกอากาศชาร์ปพลาสมาคลัสเตอร์รุ่น เค ไอ อี หกสิบ ที่มีความเข้มข้นนะครับของพลาสมาคลัสเตอร์สูงถึง สองหมื่นห้าพัน ไอออนต่อลูกบาศก์เซนติเมตรแน่นอนนะครับการสลายสารก่อภูมิแพ้นะครับจากไรฝุ่นจะมีประสิทธิภาพได้สูงมากๆเลย นอกจากนั้นนะครับพลาสมาคลัสเตอร์ยังสลายกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ในอากาศได้ถึง สอง ชั่วโมงนะครับก็เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าเพียงแค่ใช้ ห้าพัน ไอออนต่อลูกบาศก์เซนติเมตรก็สามารถสลายนะครับ กลิ่นจากธรรมชาตินะครับเช่นกลิ่นบุหรี่เนี่ยจากปกติเนี่ยนะครับในตัวอย่างนี้เนี่ยนะครับสมมุติว่าความรุนแรงเนี่ยในตัวอย่าง สามจุดหนึ่ง เนี่ยจะลดลงนะครับเหลือเพียงแค่ สองจุดศูนย์ นะครับภายใน สอง ชั่วโมงนะครับแต่นี่คือการใช้เพียงแค่ ห้าพัน ไอออนต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้รุ่น เค ไอ อี หกสิบ นะครับที่มีความเข้มข้น สองหมื่นห้าพัน ไอออนต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับห้าเท่าเลยทีเดียวนะครับก็จะมีประสิทธิภาพในการสลายกลิ่นในอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงมากๆ นอกจากนั้นนะคุณสมบัติพิเศษอีกข้อหนึ่งนะครับของ พลาสมาคลัสเตอร์ ก็คือจะช่วยคงความชุ่มชื้นให้แก่ผิวหนังของเรานะครับภาพที่เราเห็นทางด้านซ้ายมือเนี่ยเมื่อไม่มีอนุภาคพลาสมาคลัสเตอร์นะครับผิวหนังในชั้นหนังกำพร้าก็จะขาดความชุ่มชื้นหรือว่ามีความแห้งกร้านเกิดขึ้นได้ ส่วนภาพทางด้านขวามือนะครับก็จะมีอนุภาคพลาสมาคลัสเตอร์อย่างที่เราทราบจาก วี ที อาร์ เมื่อสักครู่นี้เราก็จะเห็นได้ว่าสุดท้ายมันจะมีการรวมตัวกันกลายเป็นน้ำนั่นเองนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานะครับก็จะทำให้ผิวของเรามีความชุ่มชื้นขึ้นเราเห็นได้จากการเปลี่ยนแปลงของความชุ่มชื้นของผิวนะครับจากกราฟที่อยู่ทางด้าน บนนะครับเราก็จะเห็นเลยว่านั่นคือการใช้อนุภาคพลาสมาคลัสเตอร์ สองหมื่นห้าพัน ไอออนต่อลูกบาศก์เซนติเมตรก็คือเครื่อง เค ไอ อี หกสิบ นั่นเองนะครับ และความยืดหยุ่นของผิวก็จะเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าผิวมีความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้นความยืดหยุ่นก็จะเพิ่มขึ้นนะครับจากกราฟนี้ก็จะเห็นได้ว่าความยืดหยุ่นนะครับเพิ่มขึ้นสูงมากเมื่อเทียบกับไม่ได้ใช้อนุภาคพลาสมาคลัสเตอร์นะครับซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนว่าอันนี้เราใช้ สองหมื่นห้าพัน ไอออนต่อลูกบาศก์เซนติเมตรเช่นเดียวกันนะครับ ภาพนี้ก็แสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่าก่อนใช้เนี่ยผิวก็จะมีริ้วรอยที่ดูลึกนะครับส่วนหลังใช้แล้วเนี่ยผิวจะดูตื้นขึ้นมีความเรียบเนียนขึ้นเพราะว่าผิวมีความชุ่มชื้นขึ้นนั่นเองนะครับ เทคโนโลยีที่สามนะครับในเครื่อง รุ่น เค ไอ อี หกสิบ ก็คือ ระบบการทำไอน้ำนั่นเองนะครับระบบทำไอน้ำเนี่ยนะครับก็เพื่อทำให้มีการปรับความชื้นที่เหมาะสมในห้องในห้องของเราหรือว่าในบริเวณที่เราใช้เครื่องฟอกอากาศชาร์ปรุ่น เค ไอ อี หกสิบ นะครับ ซึ่งแน่นอนเลยนะครับ เมื่อเราใช้ระบบการทำไอน้ำเนี่ยนะครับ จะทำให้พลาสมาคลัสเตอร์เองนะครับทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงเพิ่มขึ้นอีกจากเดิมที่มีประสิทธิภาพสูงอยู่แล้วนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเมื่อเอาระบบการทำไอน้ำมาใช้ร่วมกับเทคโนโลยีของพลาสมาคลัสเตอร์นะครับ จะทำให้ประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อโรคเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สอง เท่า ประสิทธิภาพในการกำจัดฝุ่นแล้วก็ละอองเกสรเนี่ยสูงขึ้น สามจุดห้า เท่า แล้วก็กำจัดกลิ่นเนี่ยเพิ่มขึ้น สาม เท่าเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่านะครับเมื่อเราใช้นะครับอนุภาคพลาสมาคลัสเตอร์ร่วมกับระบบการทำไอน้ำเนี่ยมันจะทำให้อนุภาคของพลาสมาคลัสเตอร์เนี่ยมีความคงตัวอยู่ได้นานเพิ่มขึ้น สอง เท่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อโรคก็จะเร็วขึ้น สอง เท่าเลยนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพในการกำจัดฝุ่นละอองเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น สามจุดห้า เท่า เมื่อเทียบกับใช้อนุภาคพลาสมาคลัสเตอร์อย่างเดียวนะครับ แต่ถ้ากรณีที่ไม่มีอนุภาคพลาสมาคลัสเตอร์นะครับ จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเมื่อใช้ระบบการทำไอน้ำควบคู่กับพลาสมาคลัสเตอร์มันจะสามารถช่วยลดนะครับประจุไฟฟ้าสถิตลงได้ถึง สิบห้า เท่าเลยทีเดียวนะครับ แต่เมื่อใช้อนุภาคพลาสมาคลัสเตอร์เทียบกับระบบการทำไอน้ำบวกอนุภาคพลาสมาคลัสเตอร์นะครับ ก็จะลดประจุไฟฟ้าสถิตลงได้ สามจุดห้า เท่า ซึ่งแน่นอนนะครับ ก็จะลดปัญหาเรื่องของฝุ่นที่จะไปติดอยู่ตามผนังบ้านหรือตามผนังห้องของเรานั่นเอง นอกจากนั้นนะครับ ประสิทธิภาพในการกำจัดกลิ่นก็จะเพิ่มขึ้นถึง สาม เท่านะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลิ่นที่ติดอยู่ตามเส้นใยของของของเนื้อผ้าเนี่ยนะครับ ก็จะจางหายไปภายใน สอง ชั่วโมง นะครับ ประสิทธิภาพในการกำจัดพวกกลิ่นอับต่างๆนะครับ พวกสัตว์เลี้ยง พวกกลิ่นบุหรี่นะครับ กลิ่นที่ติดอยู่ตามผ้าม่านนะครับ หรือว่าพรมหรือโซฟา หรือว่าเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยจะเพิ่มขึ้นถึง สาม เท่านะครับ เครื่องฟอกอากาศชาร์ปพลาสมาคลัสเตอร์รุ่น เค ไอ อี หกสิบ นะครับ ที่เรากำลังคุยกันอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นเครื่องที่ได้รับการออกแบบพิเศษมากๆ ก็คือมีการออกแบบในเรื่องของรูปทรงของกรวยนะครับ ในการที่จะช่วยในเรื่องของการดูดอากาศนะครับ เพิ่มความกว้าง แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือการทำมุม ยี่สิบ องศาจากการวิจัย พบว่ามันสามารถที่จะดูดอากาศ แล้วก็เพิ่มความเร็วนะครับ ในการกำจัดฝุ่นละอองได้เพิ่มขึ้นถึงเกือบสองเท่าเลยทีเดียว นอกจากนั้นในเครื่องนี้เนี่ยนะครับ ยังมีระบบการแสดงจอภาพอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่ให้เราเนี่ยได้เห็นได้อย่างสบายใจเลยว่า ถ้าสภาพอากาศนะครับที่ดีเนี่ยนะครับ ตรงหน้าจอของเครื่องก็จะเป็นสีฟ้านะครับ ถ้ามีฝุ่นละอองเพิ่มมากขึ้นในช่วงเวลานั้น มันก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเขียว สีเหลือง สีส้ม แล้วก็ในที่สุดก็คือสีแดงนะครับ ก็จะบอกให้เรารู้ว่าสภาพของอากาศขณะนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีจออิเล็กทรอนิกส์ที่แสดงให้เราเห็นให้เราเลือกดูได้ถึงอัตราการใช้ไฟฟ้า อุณหภูมิภายในห้องนะครับ ระบบความชื้นสัมผัสภายในห้องอีกด้วยนะครับ และนะครับเครื่องนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะตั้งเวลาในการปิดเปิดได้เราจะตั้งเวลาไว้หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสี่ชั่วโมงแปดชั่วโมงหรือเราจะเปิดตลอดเวลานะครับจนกว่าเราจะกดปุ่มปิดเครื่องนะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ และเรายังมีระบบล็อกล้อเลื่อนนะครับเพื่อป้องกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเด็กนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ เกิดเครื่องเนี่ยนะครับมีการลื่นไหลหรือว่ามีการลื่นไหลออกไปนั่นเองนะครับก็สามารถกดล็อกให้เครื่องเนี่ยฟิกอยู่กับที่ได้นะครับ สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือระบบเสียงนะครับความดังของเสียงนั่นเองนะครับลมที่เบาที่สุดนะครับจะให้เสียงแค่ยี่สิบหกเดซิเบลก็คือหมายความว่าเราแทบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับในระหว่างที่เราเปิดการใช้งานเพราะฉะนั้นมันจะไม่รบกวนในการใช้ชีวิตของเราในระหว่างการเปิดเครื่องเลยนะครับในช่วงที่เราเปิดลมแรงสูงสุดเนี่ยเดซิเบลก็จะเพิ่มขึ้นเป็นห้าสิบห้าเดซิเบลนะครับ เครื่องนี้นะครับจะมีน้ำหนักเครื่องอยู่ที่สิบเอ็ดกิโลนะครับสามารถใช้ได้ตั้งแต่ห้องสามสิบสี่ตารางเมตรไปจนถึงห้าสิบตารางเมตรเลยทีเดียวนะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเราเปิดเครื่องนะครับแปดชั่วโมงนะครับในระดับที่ปกติทั่วไปนะครับเราจะเสียค่าใช้จ่ายนะครับเพียงแค่วันละยี่สิบห้าสตางค์เท่านั้นเองนะครับ มาสรุปกันนะครับว่าจุดเด่นของเครื่องฟอกอากาศชาร์ปพลาสม่าคลัสเตอร์รุ่น เค ไอ อี หกสิบ นะครับรุ่นที่ชาร์ปผลิตแล้วก็นำเข้าเพื่อเอนตาแบบ Exclusive นั้นเนี่ยนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับรุ่นนี้จะมีประสิทธิภาพสูงนะครับกว่าพลาสม่าคลัสเตอร์ทั่วไปสามเท่าเลยทีเดียวสองก็คือกรองฝุ่นละอองได้เล็กถึง ศูนย์จุดสาม ไมครอนนะครับสามก็คือฆ่าเชื้อไวรัสแบคทีเรียเชื้อราสารก่อภูมิแพ้แล้วก็ไรฝุ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพสี่ก็คือกำจัดกลิ่นนะครับได้สูงกว่าคาร์บอนทั่วไปถึงสามเท่านะครับห้าก็คือสามารถที่จะลดไฟฟ้าสถิตนะครับหมดปัญหาเรื่องของฝุ่นดำที่จะไปเกาะตามผนังห้องเฟอร์นิเจอร์หรือเพดานนะครับ หกก็คือมีระบบรักษาความชื้นในอากาศนะครับทำให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นและที่สำคัญเลยก็คือเราจะหมดปัญหาเรื่องของระบบทางเดินหายใจที่จะแห้งหรือเกิดการระคายเคือง เจ็ดก็คือแสดงคุณภาพอากาศด้วยสีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่ออากาศสกปรกนะครับหน้าจอก็จะเป็นสีแดงเมื่ออากาศสะอาดหน้าจอก็จะเป็นสีฟ้านะครับก็จะทำให้เราสามารถทราบคุณภาพของอากาศขณะใช้เครื่องด้วยนะครับและข้อแปดก็คือแผ่นกรองที่มีคุณภาพสูงนะครับมีอายุการใช้งานที่ยาวนานถึงสิบปีเลยทีเดียว และนี่คือทั้งหมดนะครับของคุณสมบัติที่โดดเด่นนะครับของเครื่องฟอกอากาศชาร์ปพลาสม่าคลัสเตอร์รุ่น เค ไอ อี หกสิบ นะครับดังนั้นนะครับสำหรับใครก็แล้วแต่นะครับที่กำลังนะครับมองหาเครื่องฟอกอากาศ เพื่อที่จะดูแลสุขภาพของเราแล้วก็คนที่เรารักในครอบครัวของเรานะครับจะเห็นได้ว่านะครับเครื่องฟอกอากาศชาร์ปพลาสม่าคลัสเตอร์รุ่น เค ไอ อี หกสิบ นะครับมีคุณสมบัติที่ครบถ้วนทุกประการนะครับในการที่จะช่วยดูแลสุขภาพของเรานะครับให้เรามีสุขภาพที่ดีในทุกๆวันเลยนะครับ ก็สำหรับช่วงนี้นะครับเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับท่านที่ต้องการที่จะแบ่งชำระนะครับเราสามารถแบ่งชำระได้สูงสุดถึงสิบเดือนเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้นะครับถ้าเรามองเห็นว่าอากาศกับคุณภาพชีวิตคือสิ่งที่มีความสำคัญ เครื่องฟอกอากาศชาร์ปพลาสม่าคลัสเตอร์รุ่น เค ไอ อี หกสิบ เหมาะที่สุดครับสำหรับทุกคนในครอบครัว